หัวจุ่มกันเลยนะ ตีสี่ บุกมาเพื่อการนี้นะ <coughs> คิดบ้างไหม ว่ามนุษย์เขาจะหลับจะนอนน่ะ ถ้าแมวหิวก็ต้องลุกใช่ไหม ผอมไปนะพวกเราเนี่ย ผอมมากผอมมายเลย ผอมเกินพิกัด ปลุกตั้งแต่ตี 3 ตี 3ไม่ลุก กัดผมดึง ทอดปลากว่าจะเสร็จ ตี 4ได้กิน ตื่นมาเพื่อการนี้เลยนะ สงกรานต์นี่ลืมอาบน้ำให้หรือเปล่า เป็นเจ้านายเนาะ ลืมอาบน้ำให้เจ้านายนะเนี่ย ลืมรดน้ำดำหัว ลืมขอพรด้วยหรือเปล่าเนาะ เออ อย่า น่ะ ตังอะ เป็นไรลูก หืม พอตเตอร์ไม่เห็นมันยุ่งกับใครเลย พี่โลนี่ไม่ได้เลยใช่ไหม ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะลูก ก็กินกันเฉยๆ ตอนแรกก็หัวจุ่มกันดี เหลือพอตเตอร์ตัวเดียว อันนี้กินแบบไม่สนใจใคร บอกไว้ก่อนนะ สามสองนี่ไม่มีนะ นั่นไง <coughs> พอตเตอร์ชามแรกหมดแล้ว ต่อด้วยชามที่สอง ถ้าชามที่สองหมดนี่ต่อชามสามเลยนะลูก แม่ตังจะได้กินไหม พี่ฮีโร่จะได้กินหรือเปล่า เขาไม่ได้คิดนะ ขอให้อิ่มอย่างเดียว อิ่มแล้ว บังคับให้ลูกอิ่ม แต่พอตเตอร์ใครก็บังคับไม่ได้ พอตเตอร์เลยกินต่อ ตี 4 ตื่นตั้งแต่ตี 3 ตี 3 ครึ่งลุกมาทอดปลา ตี 4ต้องได้กิน ถ้าไม่งั้นนอนไม่ได้ มนุษย์ผู้ซึ่งเป็นทาสแมว